ใหญ่ๆเอาไปตำส้มตำเอ้ยน้ำลายแตก อุ้ยสวนเขาสวยมากเลยนะเขาจัด
Welcome.
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ น้องนาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ล้อหมุนอีกแล้วทุกคนเราจะไปดูสวนมะละกอกันนะวันนี้ คือเบลอะมาจากไทยก็หลายวันแล้วใช่ไหมแล้วคราวนี้ move on ออกจากประเทศไทยไม่ได้ทุกคนอยากกินส้มตำที่พี่สาวทำให้กินแล้วมันไม่มีมะละกอเนาะพ่อบ้านก็เลยเห็นในอินสตาแกรมเนาะ คนไทยหลายคนเขาก็ไปที่สวนนี้เหมือนกันนะทุกคนเราก็เลยจะไปดูว่าที่สวนมะละกอตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะทุกคนมันมีทั้งมะละกอดิบมะละกอสุกเนาะเราจะไปดูสวนมันเลยตอนแรกว่าจะสั่งแบบออนไลน์มาพ่อบ้านก็เลยว่าเดี๋ยวจะพาไปดูวันนี้นางว่างนางก็เลยพาเราไปทุกคน ตอนนี้เราเดินทางตั้งแต่เบลออกจากบ้านมาตั้งแต่เก้าแปดโมงได้แล้วก็ มาที่เตหะรานแล้วก็เราจะไปเราจะเดินทางไปที่วาวารอมินวารอมินนะทุกคนมันชื่อนะเราตอนนี้เราจอดรถซื้อแตงโมทุกคนพ่อบ้านเห็นนั่นเขาขายแตงโมใช่ไหมแล้วมันขายแตงโมกิโลละอ่าสิบสี่บาทกิโลละสิบสี่บาทนางก็เลยได้มาลูก มาจริงๆทุกคนนางได้แตงโมมาจริงๆแต่ว่าได้มาลูกเดียว <laughs> ไม่รู้ว่าสิบสี่บาทนี่ลูกนี้หนักเท่าไหร่นะเดี๋ยวใช้ให้นางไปซื้อเอ่อ เอ่ออะไรตรงเนี้ยซุปเปอร์ นี่พ่อบ้านอยู่ตรงนี้ ซื้อเขาเรียกอะไรมันฝรั่งทอดแล้วก็พวกน้ำผลไม้
วันนี้เราจะออกเดินทางไปที่เขตวารอมีนนะทุกคน เขตนี้ก็จะใกล้ๆกับเมืองหลวงของเตหะรานเนาะ เบลก็ขับจากบ้านเข้ามาที่เมืองหลวงใช่ไหม มาเส้นเข้าเมืองหลวง แล้วคราวนี้เราก็ขับ ตรงมาที่วารอมีน โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาแบบทำพวกเกษตร ปลูกผลไม้ ปลูกผัก เพราะว่าพวกดินพวกอะไรมันดีไงทุกคน ออกเดินทางมาได้สักพักเนาะทุกคนวิวบรรยากาศข้างทางก็จะมีเขาปลูกข้าวเอ่อเขาจะเป็นไม่ไม่ได้ปลูกข้าวนะ ปลูกเอ่อข้าวสาลีที่มันเป็นข้าวสาลีที่เขาเอามาทำเป็นแป้งทำขนมปังอย่างนี้ใช่ไหมก็จะเยอะ แล้วพวกเอ่อปลูกเอ่อผักผลไม้ในเฮาส์ในที่เขาทำเป็นเต็นท์ทำเป็นเฮาส์ไว้มันก็จะมีปลูกแตงกวาไปถามพ่อบ้านนะเขาปลูกอะไรกันบ้างนะที่นี่ปลูกแตงกวาปลูกมะเขือเทศที่ปลูกในเฮาส์เพราะว่ามะเขือเทศน่ะปลูกข้างนอกก็คือบรรยากาศมันหนาวไงมันจะไม่ขึ้นมันมันจะปลูกได้เฉพาะหน้าร้อนแต่ว่า คือเรามีแตงกวา มีมะเขือเทศ มีอะไรอย่างเงี้ยกินตลอดทั้งปี เพราะว่าเราก็จะมีเฮาส์ปลูกอย่างนี้แหละ คนอิหร่านเขาก็จะเอาแบบทั่วโลกอะเนาะทุกคนทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตมันก็เข้าถึงเขาก็จะไปดูไปเรียนรู้นู่นนี่นั่น แล้วตรงนี้ก็คือก็มีผลไม้ไทย มีผักไทยมาปลูกด้วยก็จะเป็นเจ้าของเขานี่แหละทุกคนชื่นชอบในการปลูกผักผลไม้ไทยก็เขาก็จะมีมะละกอ แล้วก็มีพวกแก้วมังกรมีสับปะรดมีเป็นผลไม้ไทยเขาก็ ไปนู่นภาคใต้ไปอินเดียนะเขาก็ไปมาเขาก็เอาเมล็ดพันธุ์มา เราก็ขับเข้ามาในเขตของวารอมีนแล้วนะทุกคน คือเราขับมาตาม จี พี เอส แล้วมันก็สิ้นสุดทางตรงนี้คือคือเราหาไม่เจอเราก็เลยโทรไปถามเจ้าของสวนเขาก็เลยบอกว่าให้ขับย้อนมาอีกแล้วก็เลี้ยวมาอีกซอยหนึ่ง จี พี เอส มันไม่ถูกว่ะเราก็คือเออก็โอเคก็ขับมาก็มาเจอป้ายเขาก็เขียนป้ายไว้ใหญ่อยู่นะว่าสวนเป็นสวนมะละกออะไรเงี้ยเขาก็เขียนไว้แล้วก็ขับตรงเข้าไปคือถนนหนทางเขาก็ไม่ได้แบบดีมากมันก็เป็นบ้านมันก็เป็นสวนนะเนาะทุกคนก็คือ ก็มันก็เป็นทางลูกรังนั่นแหละเพราะบ้านนางก็กลัวยางที่นางไปเปลี่ยนมาใหม่ <laughs> มันจะพังนางก็ค่อยๆขี่ไปจะประมาณยี่สิบแล้วแหละทุกคนกว่าจะถึงนะเรามาถึงสวนเจ้าของสวนเขาก็ต้อนรับเราอย่างดีก็คือไม่มีคนเลยทุกคนวันนี้ก็เป็นวันวันอาทิตย์เป็นวันทำงานเนาะเขาก็ไม่ค่อยมากันส่วนมากคนจะมาเยอะเฉพาะวันศุกร์เนาะเจ้าของสวนเขาบอกนะทุกคนในสวนก็คือบรรยากาศก็คือร้อนนะทุกคนก็จะปรับอุณหภูมิ ไว้สำหรับต้นมะละกอนะในนี้ก็คือแบบโอ้ยทุกคนมะละกอก็คือเยอะมากมีหลากหลายสายพันธุ์มีทั้งแบบเป็นลูกเล็กๆลูกยาวๆมีหมดดิบสุกมีเอาจะเอาอันไหนก็เลือกเลย
ทุกคนเบลมาถึงสวนมะละกอแล้วนะ ดูมะละกอเขาสิลูกเล็กๆตุมุที่มีมีทั้งสีมันที่มันยังไม่สุกนะเนี่ยเขาปลูกในเฮาส์ โอ้ ดูลูกนี้ ต้นนี้ก็น่าเอาไปตำส้มตำมาก มะละกอ
มะละกอ
มะละกอชอบไหมลูก
หนูก็อยาก
ไม่รู้เขาขายยังไงนะเนี่ย
หนูอยากกินด้วย
อยากกินไหม
หนูอยากกิน
อยากกินอะไรนะ
อยากกินอันนี้
มันชื่ออะไรลูก
ปลากล่อง
มะละกอโอเค นี่อันนี้ลูกนี้น่าเอาไปตำมาก
อาม่า
เฮ้ยน้ำลายไหลจะได้กินมะละกอแล้วทุกคนอันนี้มีแบบมีแบบสุกด้วย อันนั้นเดินเดินเดิน อันนี้มีแบบมันสุกด้วยนะ สุกแล้ว สุกแล้ว
เบลเข้ามาในสวนแล้วนะทุกคนก็คือตะกรานตามากอยากจะเหมาไปทั้งสวนอยากจะยกต้นไปปลูกไว้ที่บ้านเลยค่ะอยากจะตำเมื่อไหร่ก็จะเด็ดมากินเนาะแต่ว่ามันก็ไกลจากบ้านเบลมากเบลเดินทางอยู่ประมาณสองชั่วโมงมาถึงนี่นะทุกคนก็คือไกลมากเขาขายเบลไปถามเขาเขาขายโลเท่าไหร่เขาบอกว่าเขาขายโลละร้อยยี่สิบนะเบลก็ตีเป็นเงินไทยไปเลยประมาณร้อยยี่สิบประมาณนั้นแหละเออนั่นแหละเบลก็ว่าจะซื้อตอนแรกก็บอกเขาว่าจะซื้อประมาณสามโลนะทุกคนก็คือมัน
อันนี้ค่อยมามัดตรงนี้คอย คอยคอย คอย
มันน่าอร่อยมากแล้วมีทั้งดิบทั้งสุกเนาะไปจะบอกเขาเอาว่าจะเอาตอนแรกจะเอาสามโล คือซื้อที่ไหนได้ก็เนี่ยเอาอันนี้บอกเขาเอานี้เอาอันนี้เอานี้นะทุกคนก็คือตีไปเนี่ยปาไปประมาณแปดโลจ้ะล่าสุด พ่อบ้านบอกว่ามาทั้งทีมันก็ไกลเนาะก็เอาไปเลยเอาเอากินให้มันแบบจุกๆไปเลยเนาะจะได้แบบจะได้หายคิดถึงมะละกอไงทุกคนมะละกอโลละร้อยยี่สิบบาทเบลอยากมีที่ดินเด้ปลูกมะละกอขายทุกคน แบบสุกนะคนอิหร่านเขาก็จะกินแบบสุกกันมากกว่านะทุกคนแบบดิบเนี่ยก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นคนไทยนี่แหละชอบชอบชอบกันมากๆแต่แบบสุกๆอ่ะเขาก็จะเอาไปขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นเป็นห้างเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นร้านขายพวกผลไม้แบบของเอเชีย ผลไม้ต่างชาติอย่างเงี้ย ก็จะมีมะละกอสุกขายแต่ส่วนมากดิบๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเขาจะเอาไม่ไม่ไม่มีวางขายตามร้านเราจะสั่งได้ตามสวนหรือว่าเนี่ยหาช่องทางมานะเบลก็เห็นว่าคนไทยเขาก็มาใช่ไหมแล้วก็มีอินสตาแกรมอย่างเงี้ยพ่อบ้านนางก็ไปเจอก็เห็นว่ามีคนไทยมาเบลก็เห็นว่ามีคนไทยเข้าไปก็เลยเออมันมีมะละกอดิบขายเราก็ไปซื้อบ้างนะก็เห็นมีคนไทยเขาก็เอามาขายแต่ว่าเบลก็ไม่ได้ซื้อจากเขาเนาะทุกคนบอกพ่อบ้านสั่งให้อยู่สั่งในไลน์ให้อยู่บอกพ่อบ้านสั่งให้นางก็บอกว่าไม่ไม่ต้องสั่งหรอกเดี๋ยวจะพาไปดูที่สวนมันเลยแล้วก็แบบโอเคไปดูที่สวนก็ไปดูที่สวนพอไปดูที่สวนก็จะจัดมาแบบจุกๆเลยจ้าบอกสั่งให้ไม่สั่งเนาะ
ไม่ใช่ เราไอ้اینجوری water นำبسنجو
گردنشو بشکن.
آقا بکن آقا بکن.
نه.
اینجوری نه اینجوری
آها.
کن میشه.
بعد این پوستش که زخمی میشه، این شیره که داره سریع میریزه بیرون.
เราจะซื้ออีกเยอะๆเลยทุกคนเพราะว่ามันไกลจากบ้านเรามาก อืม มันไกลจากบ้านเรามากเราก็เลยจะซื้อไปสักหกลูกเนาะกินให้มันตาเหลือกไปเลยจ้าล่าสุด
اینا اینا اصلا یه خورده زمستون شب شنبه سرد بود، به خاطر میوه‌هاش یه خورده کوچیک شده. این میوه‌ای که بزرگتر
ในนี้ก็คือร้อนมากเลยแบบ
شده.
เขาเปิดอุณหภูมิให้ต้นเอ่อมะละกอเนาะทุกคนมันชอบอากาศร้อนใช่ไหมมันชอบอากาศเหมือนเมืองไทยอากาศข้างนอกก็คือหนาวมากนะจ๊ะแต่ว่าเข้ามาในนี้ก็คือมันร้อนแบบอุณหภูมิเขาปรับไว้แบบเป็นอุณหภูมิที่คงที่สำหรับต้นมะละกอแล้วอะอืม น้องนามาแล้วลูก เอ้ย เนี่ยมีต้นเล็กๆด้วยแบบมันเขาทำเป็นพันไว้มันแบบเอออันนี้เขาใส่กระถางแบบนี้ไว้ อืม ไปไปหาป๊าป๊าเดินไป ไปหาป๊าป๊าแล้ว โอ้อยากได้เอาไปไว้ในบ้านนะแต่ว่าถ้าเอาออกไปข้างนอกก็คือมันต้องตายแน่ๆเลย ต้นมะละกอจุ๊บ คิดถึงไงเลย อันนี้ก็มีแบบต้นใหญ่ ต้นใหญ่เขากำลังแบบคนงานเขากำลังแบบ เด็ดมะละกอให้เราอยู่ทุกคน บางคนนะเบลเห็นเขามาซื้อนะเขาซื้อแบบเป็นหลายถุงมาก چی بگیرم yellow
آره yellow
بسه دوتا
دو تا yellow بسه. چی می‌خوای green؟
بسه بسه green green
تمام.
green یکی دوتا دیگه
دو تا سبز دیگه واسم بچین. آره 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 میگم
อันนี้ก็คือเจ้าของนะคะ สวัสดีครับ อันนี้เจ้าของเขานะทุกคนเขาปลูกมะละกอชอมอไอ้นี่ ถูกเมไทยแลนเบียอินจ้า
نه می‌گه تخمه از تایلند آوردید یا همینجا؟
تخمه رو از تایلند میاریم و هند.
India تا... تایلند India.
آها.
هم از هند میاریم هم از تایلند.
دو تا تخمه بیاد ایران.
من رفتم تایلند خیلی بخورم سالاد تایلندی خب اینا میوه خیلی بخورم
از
خیلی
ده روز اومدن خانم مینا.
در اومدم خیلی دلم تنگ.
ده روز اومدن، چهار ماه بودن اومدن.
<laughs> نه از تایلند اینجا زیاد توریست داشتیم،
Big people come اینجا.
هم بچه های سفارت تایلند
سفارت تایلند big come.
هم
This is restaurant
دوستای دیگه از حتی از شهرهای
جاران. Okay.
خوبه خوبه.
دیگه تشریف آوردن اینجا از تایلند
آه.
و ما در خدمت شما بودیم.
This is welcome اینجا.
بیشتر کال می‌برن، همین سبز،
میاد.
This is green.
آره سبز خیلی دوست دارم تایلند خب سبز خیلی دوست دارم.
برعکس ایرانی ها هستیم.
<laughs>
ایران yellow.
ایرانی ها
ایران نه.
زرد دوست دارن، yellow.
آره آره من یه سالاد تایلندی خوشمزه.
اینجا یه دفعه درست کردن
آره.
آه درست کنم؟
فیلمشو، نه می‌گم یه دفعه اینجا اومدن درست کردن، حالا فیلمشو.
เมื่อกี้ก็ได้สัมภาษณ์เจ้าของสวนนะทุกคนเขาก็แบบยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับเราดีเนาะทุกคนเขาคงจะเคยแบบต้อนรับคนต่างชาติมาเยอะเนาะก็มีแบบเขาก็พูดคุยดีนะเจ้าของสวนเขาก็อัธยาศัยดีในสวนเขาก็จะมีคาเฟ่เล็กมีเป็นร้านกาแฟนะทุกคนเป็นน้ำชาเป็นกาแฟมีน้ำผลไม้ให้เราแบบนั่งดื่มแบบชิลๆชิลแบบเอ่อแบบคาเฟ่แบบสวนมะละกออะไรประมาณนี้ก็จะเป็นเมนูที่เขาเขียนไว้แต่มันก็เป็นภาษาอิหร่านนะจะเป็นกาแฟ เอ่ออะไรประมาณนี้แหละน้ำชาอะไรนี่ก็จะมีโต๊ะให้เรานั่งคนเจ้าของสวนเขาก็จะเป็นคนทำเองนะทุกคน ก็จะมีต้นมะละกออยู่ข้างในอันนี้ก็จะเป็นกาแฟแบบตุรกีใช่ไหมที่ว่ามีเป็นอ่าทรายร้อนแล้วก็เอากาแฟไปร่อนมันก็จะเป็นแบบร้อนผุด ผุดๆขึ้นมา ทุกคนน่าจะเห็นคลิปหลาย ๆ คลิปที่คนที่เขาเอามาลงกันนะ ที่นี่ก็จะมีเหมือนกัน แต่ว่าพ่อบ้านนางชอบเป็นกาแฟที่แบบอัดแบบนี้เราเป็นเป็นช็อตเล็กๆขมๆอ่ะนางก็จะผู้ชายเนาะเขาก็จะกินกันแบบนี้ แต่ว่าเบลสั่งนะน้ำชาไปนะทุกคนเป็นน้ำชาที่แบบชาดอกไม้ที่มาจากเมืองชีราสนะทุกคนเป็น ชีราสเนี่ยจังหวัดชีราสเนี่ยเขาก็จะมีดอกไม้เยอะมากเป็นเป็นจังหวัดที่อ่า number one ของการทำสวน number one ของดอกไม้ number one ของเมืองที่สวยอากาศอะไรแบบนี้ช่วงช่วงปีใหม่หลังปีใหม่เป็นอากาศที่แบบดีมากๆสำหรับจังหวัดชีราสคนก็จะไปเที่ยวเยอะใครที่รู้จักประเทศอิหร่านก็จะรู้จักจังหวัดชีราสดีนะว่ามันสวยงามแล้วก็เป็นเมืองน่าท่องเที่ยวมากแค่ไหนแล้วก็มีสมุนไพรมีชาอะไรดอกมงดอกไม้เนี่ยเยอะมาก พ่อบ้านบอกว่าชาที่เขาทำที่เขาจะเอามาให้เราเนี่ยมันมาจากเมืองชีราสเป็นดอกไม้ที่มาจากเมืองชีราสแล้วเป็นชาดอกไม้ที่บำรุงร่างกายไม่รู้บำรุงอะไรนะแต่เราก็ไม่ได้ถามคุณหมอไงผัวเราเนี่ยแหละเป็นหมอ <laughs> ผัวเรานี่แหละเป็นหมอแต่ว่าน้องไม่ไม่ได้ถามนางว่าบำรุงอะไรแต่ว่านางก็บอกว่ามันก็ดีบรรยากาศใน คาเฟ่สวนมะละกอทุกคนก็คือดีมาก เขาเปิดอุณหภูมิมันก็ไม่ไม่ได้ร้อนขนาดแบบโอ้ยเหงื่อแตกขนาดนั้นมันก็จะเป็นแบบความร้อนอุ่นๆอ่ะอุ่นๆให้ต้นมะละกอเหมือนอุ่นอยู่ตลอดเวลาไม่ให้แบบมันโดนความเย็นน้ำชากับกาแฟก็มาเสิร์ฟแล้วนะทุกคนเราก็นั่งเล่นอยู่นี่แบบ ก็คือชิลอ่ะอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะไปเลือกมะละกอเอาลูกนี้เอาลูกนี้จนเสร็จก็คุยกับเขาไปเรื่อยเนาะทุกคนก็เข้าใจว่าผัวเบลเป็นคนชอบคุยแค่ไหนนะก็ต่างก็จะคุย ไปเรื่อยแบบนี้แหละทุกคนเนี่ยก็เป็นกาแฟช็อตที่พ่อบ้านชอบก็กินช็อกโกแลตขมๆนี่ไปอันนึงขมทุกอย่างขมไปเลยขมขมยันตาอืมขมอืมแล้วก็ทำเก๊กโอ้ยเก๊กหลายเนาะบอกหนาหนวดเอ้ยพุ่นอ่ะมึงทาเก๊กเก๊กพุ่นอ่ะอืมใส่เสียไรใส่อีกแล้วนะเสื้อตัวนี้เบลจะโยนทิ้งอยู่เบลจะเอาไปตัดแล้วก็ไปเช็ดไอ้ตู้เสื้อผ้าเบลอยู่ทุกคนใส่ทีไรมีเรื่องทุกทีแบบ มีแต่ปัญหานะไม่ไม่หยุมหัวกันก็มีปัญหาเรื่องอื่นเบลว่ามันเป็นเพราะเสื้อตัวนี้เนี่ยแหละอืมทุกคนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีเรื่องอะไรมันแบบโอ้ยเป็นเรื่องที่แบบคอขาดบาดตายเลยนะทุกคนมันแบบโอ้ยเบลเองยังสั่นอยู่จนถึงตอนนี้นะ เราก็กินน้ำชากาแฟแบบกินนั่งกินอยู่พักใหญ่นะแล้วก็พาเด็กๆกินน้ำชาพ่อบ้านนางก็กินกาแฟเด็กๆเขาก็กินแบบช็อกโกลงช็อกโกแลตไปมันไม่ค่อยมีขนมขายเนาะถ้าเป็นมีแบบถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะมีแบบข้าวผัดกะเพราเอออะไรแบบ feel คาเฟ่อะไรไปแต่ คนอิหร่านเขาจะชอบมานั่งชิลแบบคาเฟ่แบบนี้เขาก็จะกินแต่น้ำชากาแฟ หรือบางร้านก็จะมีแบบ hot chocolate อะไรเงี้ยแต่ว่าร้านนี้ไม่มีค่ะ เห็นพ่อบ้านนางใส่เสื้อตัวนี้แล้วนะทุกคนพอจะออกจากบ้านใช่ไหมวันนั้นที่ทะเลาะกันก็เรื่องแตงโมใช่ไหมทุกคนยังไม่ได้ฟังว่าทำไมถึงทะเลาะกันเรื่องแตงโมนั่นน่ะก็คือไปซื้อแตงโมแล้วมันพูดไม่เข้าหูกันในเนี่ยนู่นแพงอันนี้แพงก็ไม่ซื้อก็จบไปเนาะก็คือวันวันวันที่ง้อกันใช่ไหมแล้วเบลก็ไม่พูดไม่จาก็นางก็ใช้อารมณ์เกินไปแล้วเราก็เลยไม่พูดว่าก็เออให้แบบเข้ามุมไปก่อนสงบสติอารมณ์ซึ่งกันและกันก่อนเพราะว่าเราหยุมหัวกันมาหลายวันแล้วเราก็เลยแบบเงียบไม่พูดไม่จาแล้วคราวนี้ กินข้าวอาหารเช้าอะไรเงี้ยเบลก็แค่ทำกับข้าวไว้อาหารเช้าก็นางก็หากินเองกินข้าวนางก็ตักกินเองอะไรเงี้ยมันนางก็เดินมากินข้าวเองเบลก็ไม่เรียกไม่พูดไม่จาอยู่ใครอยู่มันมองผัวเป็นสุญญากาศเล็กๆที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเออมองผัวอย่างนี้เลยก็ไม่พูดเบลก็ไม่พูดเบลก็เฉย พอตอนเช้าวันต่อมาวันที่จะมาสวนมะละกอนี่แหละ อ่าวันตอนเช้าเนาะนางก็เลยเอาโทรศัพท์ให้น้องอดินมามาให้เบลดูว่าเออตรงเนี้ยน่าไปเที่ยวเนาะมันจะเป็นแบบจังหวัดอะไรสักอย่างนี่แหละนางก็จะพาเบลไปเที่ยวอะไรนางนางก็เลยให้ลูกมาถามว่าตรงนี้โอเคไหมแบบเหมือนเก๊กท่าแบบให้ลูกมาถามว่าตรงนี้โอเคไหมเราจะไปตรงนี้ตรงนี้กันอะไรเงี้ย นางก็เลยให้น้องอดินมาเรียกเบลว่าดึงแขนว่าไปไปหาป๊าป๊าหน่อยอะไรเงี้ยก็เบลก็เลยบอกว่าน้องอดินว่าทำไมไม่ให้ป๊าป๊ามาหามาม่าบ้างเบลก็พูดอย่างนี้เนาะแต่ว่าเบลก็เดินไปหาเขานั่นแหละทุกคนโอ้ยบ่ยอมจังใดจ้ากูหอบผ้าแล่นหนีนะมึงมาป่านนี้กันกันเว้าปานใดเครียดปานใดกูก็สิยอมมึงเบิดนั่นล่ะก็ยังว่ามักเขาเนาะพอเบลเดินไปใช่ไหมนางก็เก๊กหน้าเหมือนเดิมนั่นแหละนางก็เลยถามเบลว่าเอออยากไปไหมล่ะอยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยต้องมันก็พูดไปงั้นแหละว่าอยากไปเที่ยวคืออยากคุยกับเราก็เลยหาเรื่องแบบพูดกับเราก็คือง้อไม่เป็นอ่ะทุกคนก็คือเดินมาหาเราแบบคุยกับเราอย่างเงี้ยกลัวว่าจะเสียฟอร์มนางก็เลยไม่เดินมานางก็เลยเงี้ยตามสไตล์ทุกคนนางก็เรียกเอาลูกมาอ้างเอานู่นมาอ้างเอานี่มาอ้างก็เลยเบลก็เลยพูดก็คือถ้าพูดแบบนี้แล้วเบลก็จะไม่เอาเรื่องเก่ามาพูดเบลเป็นคนแบบเออแล้วก็แล้วกันไปก็ช่างมันเถอะเราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมากมายเนาะแล้วก็ปล่อยผ่านแล้วก็พูดกันแค่นั้นจบจะไปแบบไหนอะไรยังไงนางก็เลยแบบว่าเออถ้าไม่ไปตรงนี้มันไกลก็ก็เลยชวนกันมาที่สวนมะละกอนี่แหละพ่อบ้านก็เลยวันนั้นเพราะว่าเบลบอกว่าเบลอยากกินส้มตำใช่ไหมพ่อบ้านก็เลยไปหาข้อมูลว่าหาเส้นทางว่าไปไกลไหมนู่นนี่นั่นนางก็เลยว่าเอองั้นพรุ่งนี้เช้าแล้วเราก็แต่งตัวเนาะตื่นแต่เช้าแล้วเราก็ไปที่สวนมะละกอแล้วกันไปไปมันก็จะมีคาเฟ่ไปเธอก็ไปซื้อมะละกอมาทำส้มตำด้วยบอกแล้วเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายจ้าผัวจ๋าบอกให้ซื้อบักโม่ให้ตั้งแต่แรกโลดอันหน่วยละร้อยน่ะมันดีแล้วเสียบ่ได้เสียเงินพันเลยเห็นบ่ มะละกอ มะละกอโลละร้อยยี่สิบทุกคนเบลซื้อมาประมาณแปดโลเอาสิบอกแล้วอย่าให้อีแจ๋วโมโหจ้ากูจัดหนักแน่นอน <laughs> ทานชากาแฟเสร็จอะไรเรียบร้อยนะทุกคนเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะ คือเจ้าของสวนเขาก็บอกว่าเขามีสวนตรงเนี้ยมีสองโรงที่เขาแบบแบบเป็น house สอง house ไว้ทำเนาะ house หนึ่งก็จะเป็นต้นที่มันมีลูกแล้วมันแก่แล้ว อันนี้เป็น house ที่เขาแบบเพาะพันธุ์ไว้แล้วก็ มันก็จะมีพันธุ์เล็กๆ อากาศใน house ต่างกันมากเลยนะ house นี้ก็จะรู้สึกว่าเย็นๆหน่อยนิดนึง แต่ว่าอีก house นึงก็คือจะอุ่นเลยอุ่นบรรยากาศอุ่นแบบอุ่นเหมือนเหมือนอุ่นพอดีอ่ะ แต่ house นี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่เขาแบบปลูกมะละกอที่เขาเพาะพันธุ์เล็กๆไว้ เขาก็ทำขายเหมือนกันนะทุกคน คนคนอ่าที่เขาเป็นเจ้าของสวนเขาก็บอกว่าเออใครจะจะมาซื้อก็มาซื้อพันธุ์ที่นี่ได้ซื้อไปปลูกที่บ้านอะไรเงี้ยเป็นจัดตกแต่งหรือจะไปปลูกไว้กินเนี่ยเขาไม่เขาไม่หวงเลยเขาพันธุ์เขาเพาะไว้อยู่แล้วก็มาซื้อกับเขาก็ได้ เขาจะมีต้นกล้วยแล้วก็มีต้นอ่ามะละกอนี่เยอะแล้วก็มีสับปะรดเยอะมีแก้วมังกรมีต้นฝรั่งด้วยนะที่เขากำลังเพาะเบลก็ถามเขาอยู่ต้นฝรั่งเนี่ยเอามาจากไทยเขาก็บอกว่าเอามาจากไทยเลย เขาก็กำลังเพาะอยู่แล้วก็เขากำลังทำให้มันเป็นต้นใหญ่ๆใช่ไหมล่ะทุกคนตอนนี้มันเริ่มเป็นดอกแล้วเขาพูดเดี๋ยวเบลก็เลยบอกว่าเออถ้ามันอ่ะถ้ามันอ่ะเป็นลูกนะอย่าลืมโทรบอกฉันนะฉันจะมาซื้อเพราะว่าชอบมากทุกคนชอบเห็นไหมที่เมืองไทยเบลไปตลาดเบลก็ไปซื้อแต่ฝรั่งนี่แหละมาให้ลูกกินมันมันจะคล้ายๆลูกอ่าลูกแพรอารมณ์แบบลูกแพรนี่อารมณ์กินแบบกินสาลี่แล้วก็กินฝรั่งด้วยกันมันก็ก็แก้ขัดได้นะถ้าเรามาอยู่ที่นี่เพราะที่อิหร่านมันมันค่อนข้างหายากนะฝรั่งมันก็ต้องมาจากเมืองไทยโว้ยกว่าจะข้ามน้ำข้ามทะเลมามันก็โอ้แบบเยอะคนขายเขาก็บอกเออถ้าใครแบบจะมาซื้อก็มาซื้อได้นะทุกคนแต่ว่าเราก็คนไทยก็จะข้ามน้ำข้ามทะเลมาซื้อที่นี่ก็กระไรอยู่เนาะเบลก็อยากจะเอาทั้งต้นมะละกอต้นฝรั่งต้นสับปะรดเนี่ยไปปลูกนะทุกคนแต่ว่าเราไม่มีพื้นที่ในการปลูกดูต้นฝรั่งดิโอ้อยากได้เอาไปปลูกถ้าปลูกในบ้านไม่รู้มันจะเกิดไหมนะทุกคนเพราะว่าบ้านในบ้านก็คือมันไม่มีแสงแดดไม่ไม่มีอุณหภูมิมันอาจจะแบบร้อนมากอะไรเงี้ยมันก็แบบมันก็ไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่กลัวว่ามันจะตายเนาะก็ให้เขาปลูกดีกว่าแล้วเรามาซื้อเขากินก็ได้หรอกเนาะทุกคนก็คือบรรยากาศรอบนอกหน้าสวนเขาก็จะเป็นแบบนี้ทางเข้านะทุกคนเขาก็จะมีเป็นปิดทึบแบบแบบนี้เลยเขาก็เดินออกมาส่งเราก็ใจดีน่ารักนะคนที่แบบเป็นเจ้าของสวนเนาะวันนี้เบลก็ซื้อของเสร็จขับรถกลับบ้านนะทุกคนเบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
منตรงนี้มาค่ะพี่